ท่านที่บัตรประชาชนหมายเลขลงท้ายด้วย 0 และ 9 หยุดฟังค่ะ ถ้าคุณเจอคลิปนี้นะคะ มาดูกันว่าพลังงานของไพ่เนี่ยอยากบอกอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ 0 และ 9 นะ อย่าลืม นะคะ ใครที่จะรับฟังคำทำนายนี้นะ ฝากกดติดตามอาจารย์ ฝากกดแชร์คลิปนี้ ฝากขอใจคลิปนี้เพื่อเป็นค่าครูให้อาจารย์ด้วย เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ขอครูบาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เปิดทางให้ทุกท่านที่มาเจอ แม่นยำและชัดเจน สิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งไหนยังไม่ดีขอให้มีทางแก้ไขให้ดีขึ้นมากกว่าเดิม เริ่มกันเลยด้วยไพ่ใบแรก เดี๋ยวอาจารย์จะหยิบไพ่5ใบทั้งหมดเลยนะคะ ท่านที่บัตรประชาชนลงท้ายด้วยหมายเลข0และหมายเลข9 ดวงชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์อยากสื่ออะไรกับคุณ มาดูไพ่ค่ะ 5 ใบ เริ่มกันเลยด้วยไพ่ใบแรก สิ่งไหนไม่ดีวางไว้ตรงนี้ สิ่งไหนที่ดีๆรับกลับไป 100% ไพ่ใบแรกบอกว่าช่วงนี้หาทางออกไม่ค่อยได้ มีปัญหา บางคนมีปัญหาสุขภาพนะคะ ให้ระวังในเรื่องของความคิด ความเครียด ไมเกรน บางคนเป็นคนที่ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ หมายเลข0และหมายเลข9นะ ชอบเก็บตัว ปลีกวิเวก ไปจนถึงแบบโลกส่วนตัวเยอะมากๆเลย บางครั้งมีเรื่องอะไรเนี่ยไม่ค่อยอยากที่จะปรึกษาใครหรือบอกใครง่ายๆ แต่อาจารย์แนะนำว่าคุณควรที่จะเล่านะคะ เช่นให้เพื่อนสนิทฟัง ให้ครอบครัวฟังก็ได้นะคะ เผื่อท่านเนี่ยช่วยเหลือหรือเพื่อนเนี่ยมีทางแนะนำที่ดีๆมากขึ้นกว่าเดิม มาดูไพ่ใบต่อไปค่ะ แต่สิ่งที่คุณกำลังคิดหรือเครียดอยู่นั้น จากไพ่บอกว่าจะผ่านมันไปได้ด้วยดี แต่ในปี 66 หาเวลาไปร่วมสร้างระฆัง เพื่ออะไร ให้ดวงชะตารุ่งโรจน์รุ่งเรือง หรือมีชื่อเสียงโด่งดัง มากยิ่งขึ้นในสายอาชีพสายการงานสายธุรกิจนั้นๆที่กระทำอยู่ หาเวลาไปร่วมนะ 5 บาท 9 บาท 10 บาท 20 ได้หมดไปร่วมทำแล้วจะดี คุณจะมีช่องทางหรือมีโอกาสดีๆเข้ามาเพิ่มรายได้ให้คุณด้วย ในปี 66 หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้ว บางคนมีโอกาสได้โชคได้ลาภเข้ามาด้วยซ้ำนะคะ หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วนะ มาดูไพ่ใบต่อไปค่ะ เนี่ยเห็นไหมเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงจริงๆด้วยสำหรับหมายเลข0หมายเลข9นะคะ 2เลขเนี้ย บางอย่างค่ะ สิ่งที่เรารู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม อย่างเช่นถ้าเกี่ยวกับคนอื่น บางคนอาจจะเป็นคนที่เซนส์แรงอยู่แล้วนะ อาจารย์แนะนำว่าไม่ต้องไปทักไปทวงใครง่ายๆ มันไม่ดีต่อดวงของคุณเอง แต่ถ้าเขามาขอความช่วยเหลือ มาขอคำแนะนำ คุณสามารถบอกกล่าว แนะนำเขาได้หรือทักเขาได้เลย ช่วงนี้หาเวลานั่งสมาธิด้วยนะคะ หรือทำบ่อยๆจะดีมากๆ สิ่งไหนไม่ดีกำลังจะหลุดลอย หลุดออกจากตัวของคุณไป หลังจากการทำบุญใหญ่ในครั้งนั้นๆ ในปี 66 อาจารย์ไม่รู้ว่าคุณจะทำบุญด้านไหน บางคนอาจจะไปร่วมสร้างหอระฆังเหมือนที่อาจารย์บอก แต่ถ้าใครที่หาไม่ได้ก็ไปร่วมสร้างวัดวาอารามเป็นต้นนะคะ สิ่งที่ไม่ดีกำลังจะหลุดออกจากตัวของคุณนะคะ สิ่งไหนที่มันไม่ดีมากๆที่ผ่านๆมา บางคนอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจ บางคนอาจจะเป็นคนที่เก็บตัว ปีนี้ค่ะเป็นปีที่ดีของคุณ บางคนอาจจะมีการสร้างโอกาสให้ตัวเอง บางคนอาจจะรับในเรื่องของการทำงาน หรือบางคนอาจจะรับในเรื่องของการทำธุรกิจอื่นๆเข้ามา นั่นหมายความว่าจะดีมากๆ คนที่นะคะ บัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 0 และเลข 9 ค่อนข้างเป็นคนที่ดวงแรง พอดวงขึ้นก็ขึ้นอย่างมากๆเลย แต่พอดวงลงก็ลงหนักเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณไม่ควรขาดเลยนะคะ การปฏิบัตินั่งสมาธิสวดมนต์และทำบุญ อย่างเช่นอาทิตย์ละครั้งเป็นต้น หรือทำในวันเกิดตัวเองเป็นต้นนะคะ นั่นคืออานิสงส์ผลบุญที่แรงๆ สามารถทำให้เกื้อหนุนดวงชะตาของคุณเนี่ยรอดแคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดี ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ อาจารย์ขอให้คุณร่ำรวยมากขึ้น ใครที่มาเจอคลิปนี้ ใครที่เจอเรื่องไม่ดีต่างๆที่ผ่านพ้นมาไม่ต้องห่วง สิ่งไม่ดีกำลังจะผ่านพ้นไป ในเร็วๆวันนะคะ อาจารย์ขอให้คุณสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอะไรก็ แนะนำว่าพูดคุยกับคนใกล้ตัว หรือครอบครัวให้มากขึ้นแล้วคุณจะเหมือนเป็นรีแลกซ์หรือปลดปล่อยตัวเองนะคะ โอเคค่ะ ใครที่เจอคลิปนี้อาจารย์ก็ขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีและตลอดไป ร่ำรวยเงินทอง มีอาชีพที่ดีมั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรือง ถูกหวยรวยเบอร์ได้รางวัลใหญ่ๆ ชื่อเสียงโด่งดังในสายอาชีพนั้นๆ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ